สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่งานมหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งประเทศไทยที่ตลาดฟิตวิลเลจบ้านโป่งนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่ต้นหมวกฟางค็อกกบฏนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งพี่ต้นเนี่ยได้เลี้ยงนกบินอิสระ มีนกอะไรบ้างครับพี่ต้นที่เลี้ยงอยู่
มี cock มีหงส์หยก มีเลิฟเบิร์ด
ครับ
ก็มี sun
ครับผม
green cheek พวกนกเล็กอะครับ
ครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัวเล็กตัวนี้
ใช่ครับหงส์หยก
เจ้านกหงส์หยกฮอลแลนด์
ครับหงส์หยกฮอลแลนด์
ซึ่งใครหลายๆคนอาจจะยังมีความสงสัยอยู่ว่าเจ้านกหงส์หยกฮอลแลนด์เนี่ยมันเลี้ยงเชื่องได้ไหม
ครับ
ยังไงให้พี่ต้นได้พูดถึงไอ้เจ้าตัวนี้หน่อย
อันนี้ผมบอกเลยว่าเลี้ยงเชื่องได้แน่นอนแล้ว มีความฉลาดมาก
ครับ
เราลองไปเปิดคลิปดูก็ได้ครับใน YouTube ก็จะมีต่างประเทศนะครับ เอามาเล่นเหมือนกายกรรมเลยครับเป็นหงส์หยกครับ
ครับผม
ผมก็เลยมาลองดูให้มันฝึกได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็ลองมาฝึกดูแล้ว สรุปว่าสั้นๆว่ามันเป็นนกที่ค่อนข้างจะฝึกง่าย
ครับ
ด้วยความที่น้องมีความที่ตะกะและหิวตลอดเวลาเนี่ยพี่
ครับผม
ทำให้เขาเราสามารถเขาจะวิ่งหาเราตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าเขาต้องการที่จะกินอย่างเดียว
ครับ
อยากกินอย่างเดียวอยากกินอย่างเดียว แต่สิ่งที่มันยากคือเราล้วงออกมาแล้ว เราจะทำยังไงให้เขากินกับเรา ครับ
คือขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเลยที่ยากที่สุดสำหรับผม
ครับ
ยากที่สุดเลยครับ ว่าเราจะป้อนยังไงให้เขากินกับเราให้ได้
ครับ
ให้เขาขึ้นมาบนมือเราแล้วก็กินป้อนทีละนิดจนหลังๆเขาจะชินพอเขาชินแล้ว เริ่มขึ้นมือได้แล้วกินป้อนแล้วคราวนี้พี่วิ่งว้าวตรงไหนวิ่งหาเราเลยครับ
ก็คือ การเลี้ยงการฝึกเขาเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยกินจากเรา
ใช่ กินกับเราให้ได้
ถ้ากินจากเราแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปง่ายแน่นอน
ง่ายเลยครับ เพราะว่าเขาจะวิ่งหาเราตลอดต้องการกินตลอด
ครับ ครับ
บางทีกินเยอะจนพุงป่องเลย แต่ก็ยังวิ่งหาเราอยู่จะขอกินอีกอะไรเงี้ยครับ
ครับ แสดงว่าเขาเป็นนกตะกาอย่างที่พูด
ใช่ใช่ครับ เป็นนกที่กินเก่งดีกว่าครับ
ครับผม ซึ่งการเลี้ยงนกหงส์หยกฮอลแลนด์เนี่ยคือได้นำไปประกวดในการบินอิสระด้วย
ใช่เอาผมเอาไปแข่งนกบินอิสระครับปีที่แล้วเจ้าแมรี่
ครับ
ได้แชมป์ประเทศไทยเลยนะครับ ชนะ ด้วยคะแนนรวมดีที่สุดในประเทศรวมรุ่นทั้งมาคอ นกทุกสายพันธุ์นะครับ
ทุกสายพันธุ์
รวมชนิดรวมรุ่นนะครับ
ครับ
หงส์หยก ได้แชมป์
หงส์หยกได้หงส์หยกได้หมดก็คือนกชนิดอื่นเนี่ยแพ้
ปีที่แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับแพ้หงส์หยกครับ
หงส์หยกทั้งหมด
ปีที่แล้วครับ
เนี่ยครับคือเป็นการการันตีด้วย แล้วก็ได้รางวัลมาครับผม
บินได้แน่นอนครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาโตเร็วครับพี่ ในการฝึกของเราอ่ะ เราจะมาเริ่มเหมือนนกชนิดอื่นที่ไม่ได้ขนแตกพายจะคุมแล้ว แล้วเราเพิ่งมาฝึกให้
อ๋อครับ
กิน มันไม่ได้พี่เพ
มันต้องเริ่มประมาณไหนช่วงอายุ
ราะว่า นกหงส์หยกที่ขนแตกพายจะคุมแล้วอ่ะ เราเอามาป้อนยังไม่ทันกินกับเราเลยคุมแล้วเพราะน้องโตไวมาก
อ๋อเขาก็กินเองกินเองได้แล้วเขาก็ไม่นี่แล้ว
ใช่เพราะน้องโตไวมากใช่ครับ
ครับผม
มันก็จะทำให้ยากขึ้นแต่ก็สามารถทำได้แต่ถ้าจะให้ดีเลยต้องเริ่มจากขนหนามครับหงส์หยก
อืม ครับ อ่าขนหนาม
เพราะว่าอย่างมือใหม่อะครับไม่เข้าใจว่าป้อนนกยังไงกว่าเราจะป้อนเป็นกว่านกจะกินจากเราได้
ครับนกเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ครับ เขาโตเร็วมากใน1 อาทิตย์จากขนหนามก็จะเป็นขนพายใกล้คุมแล้ว
ๆอืมครับก็จะ
คือเขาจะโตเร็วมาก
ก็จะไม่ทันเสียเวลาก็ควรเริ่ม
ใช่ ก็คือใช่ครับ
ตั้งแต่นก
นก
ขนพะ
ขนหนามเลย
ขนหนามครับผม
เพราะว่าเราป้อนกว่าเขาจะยอมกินกับเรากว่าจะรู้จักการกินเรายังไม่ต้องฝึกอะไรครับแค่กินอย่างเดียว
อืมอืม ครับ ครับ
กว่าจะรู้จักการกินก็ใช้เวลา3-4 วันแล้ว
อืมแล้วเมื่อเวลาเขาโตแล้วเนี่ยขนเต็มอะไรแล้วเนี่ยเราต้อง
แต่หลังจากนั้น
อยู่กับเขาตลอดเวลาไหม
ไม่ครับผมก็จะเลี้ยงในกรงปกติเหมือนนกกรงของเราปกติแต่เราเอาออกมาเล่น
อืมครับ ทุกวัน
ทุกวันวันละ
ครับ
ครั้งตอนเย็นก็ได้ครับแต่เช้าถ้าว่างผมก็จะออกเล่นแป๊บนึงแต่ส่วนใหญ่เราจะไปทำงานบางทีมันรีบๆเราก็ไม่ได้เล่นก็ใส่อาหารไว้ปกติพอเย็นมาเราก็ออกมาเล่นกับน้อง
อืม ครับ อืม อืมครับผม
น้องทุกวันครับน้องก็จะคุ้นเคยมาตั้งแต่ตอนเด็กอยู่แล้วด้วยที่เราฝึกมาพอเริ่มขนคุมมาปุ๊บเราก็เริ่มเรียกฝึกเรียกให้มาหาเรา
ครับ อืม ครับ ครับ
น้องจะรู้ว่าเรียกแล้วมาแล้วได้กินตั้งแต่นั้นพอน้องเริ่มกินอาหารเริ่มเลิกกินอาหารป้อนน้องก็จะเริ่มแทะเอง
อ่า อืม
ผมก็จะหาเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวผลไม้เม็ดครับพี่
อ๋อตัวผลไม้
ตัวนี้
อ่าครับผม
มันจะมีขนาดเล็กที่พอดีสำหรับหงส์หยกครับแล้วมีประโยชน์มีวิตามินอะไรด้วย
ครับ อืมอันนี้ถ้าเป็นอาหารพวกมิลเลตธรรมดาเราก็ให้ด้วยใช่ไหมแล้วเป็นแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ ก็ ให้ด้วยแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ฝึกมันจะง่ายสะดวกกว่าเพราะว่าน้องแทะกัดปั้งแล้วเข้าปากก็คือได้กินไอ้ที่กระเด็นไป
เอาไว้ฝึก อืมครับผม อ๋ออันนั้นมันต้องกระเทาะเปลือกอีกอ๋อโอเคเพราะว่า
อ่า ใช่ครับใช่ครับมันจะต้องกระเทาะเปลือกอันนี้มันก็จะสะดวก
ถ้าเป็นอาหารชนิดเนี้ยมันหอมมีกลิ่นหอมอืมครับผม
ใช่ใช่ครับ แล้วเราก็ใส่กระปุกเล็กๆไว้เวลาเราเขย่าตอนเราฝึกเขาก็จะรู้ว่าเขาจะได้กินเขาก็จะ
อ๋อเขาก็จะรู้ใช่ไหม อ่าครับผม
กระตือรือร้นขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับเป็นการเทคนิคการเริ่มต้นในการฝึกนกหงส์หยกเชื่อง
ฝึกเหมือนนกทั่วไปเลยแต่ว่าต้องมีความเร็วกว่าอย่างนกทั่วไปใช้เวลาฝึกเดือน2
อืม
เดือนหงส์หยกอาจจะแค่อาทิตย์เดียวจากเดินไปบินแล้ว
ครับ อืมครับผม
เขาโตไวมากแล้วพัฒนาการที่เร็วมาก
ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนเลี้ยงนกบินอิสระ
ครับผม ใช่ครับ
ราคาก็ไม่แพง
ใช่
สามารถฝึกได้ฝึกให้เชื่องได้
ใช่ฝึกได้เล่นได้ไม่
เอาลงไปทำการแข่งขันก็ได้
ได้
จริงๆเราไม่ต้องเริ่มจากนกแพงๆก็ได้ถ้าเป็นมือใหม่นะเริ่มจากเจ้านกหงส์หยกนี่แหละ
ใช่ครับ จริงๆแล้วมันเป็นนกที่ฉลาดและแสนรู้และขี้อ้อนมากนะครับถ้าเลี้ยงตัวเดียวนี่
อืม ครับ
ติดเราอ้อนวิ่งหาแต่เราอย่างเดียวเลยครับพี่
<laughs> ครับผม
เป็นนกที่น่ารักชนิดหนึ่งครับ
ยัง ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ติดตามผลงานของพี่ต้นได้ทางไหน
ครับได้ทาง Facebook ครับค็อกกบฏครับ
อ่า ครับผม
เพจค็อกกบฏหรือไม่ก็ต้นชัชวาลครับ
ครับผมก็ติดตามนะการฝึกนกแล้วก็การแข่งนกบินอิสระด้วยวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้นนะครับวันนี้ได้มาก็เรียกได้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับการฝึกนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ